เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงพระกรุณาแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นนายพล 8 นายใหม่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในระบบการบัญชาการทหารของประเทศไทย การแต่งตั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2568 และเป็นการเพิ่มเติม ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พุทธศักราช 2560 และพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์พุทธศักราช 2560 แต่เชื่อว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ในตัวพระราชบัญญัติ และพระราชกฤษฎีกาที่กล่าว ถึงมีอำนาจในการจัดระเบียบและบริหารงานของราชการแต่ก็มีข้อบังคับและข้อจำกัดในการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้จัก และนี่คือข้อมูลที่คุณควรรู้พระบรมราชโองการได้แต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นนายพล 8 นายใหม่ เพื่อดำรงตำแหน่งในกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์หรือที่รู้จักกันว่ากองบัญชาการทหารมหาดเล็ก แต่เหตุใดพระมหากษัตริย์จึงต้องการแต่งตั้งข้าราชการในตำแหน่งนี้ การแต่งตั้งนี้เป็นการปรับปรุง และเพิ่มเติมกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก เพื่อให้มีการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และสามารถรับผิดชอบต่อการปกครองและความปลอดภัยของพระมหากษัตริย์ได้อย่างเหมาะสม และนี่คือรายชื่อของข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้ง พลตรีทรงพล สาดเสาเงิน จากตำแหน่งรองหัวหน้าสำนักงาน รองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ 2 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองยุทธการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์กรมฝ่ายยุทธการ กรมการเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีกุลบุตรปัจฉิม จากตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภที่ 11 มหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีสัสวินโพธิทอง จากตำแหน่งรองหัวหน้าสำนักงาน รองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ 2 ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภที่ 11 มหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีประภัสจุ้ยสำราญ จากตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองยุทธโยธากรมฝ่ายส่งกำลังบำรุง กรมการเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีสุทธิชัยสรลำ จากตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีสารสนเทศ กรมฝ่ายยุทธการ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนกรมฝ่ายยุทธการ กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีพงษ์พิสิทธิ์มีสูงเนิน จากตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ 2 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีสารสนเทศ กรมฝ่ายยุทธการ กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีอาทิตย์ดีประเสริฐ จากตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์2ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองสนับสนุนการช่วยรบและซ่อมบำรุงกรมฝ่ายส่งกำลังบำรุงกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีเกรียงศักดิ์สืบธรรมา จากตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์3ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองโครงการในพระองค์ และสารนิเทศกรมฝ่ายกิจการวังกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ แต่นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจที่สุดการแต่งตั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2568 และเป็นการเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติ และพระราชกฤษฎีกาที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ซึ่งมีอำนาจในการจัดระเบียบและบริหารงานของราชการแต่ก็มีข้อบังคับและข้อจำกัดในการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้จัก และนี่คือประกาศเต็มคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ https://ratchakcha.soc.go.th/documents/92420.pdf คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการแต่งตั้งนี้ คิดว่ามีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับการจัดระเบียบและบริหารงานของราชการไหม ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เลย